สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิวกกอกอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เอ็ดก็จะมาวางแผนการทำแปลงผักนะคะ เล็กๆหน้าบ้านเนาะเดี๋ยวก็ให้หนุ่มๆเขานะคะคิดว่าจะวางตรงไหนเอาอะไรยังไงนะคะ ไปชมกันเลย
ไม่เป็นนี่เลย
เอาไว้ค่ะ
ไปเห็ดชั้นสองเป็นอะไร
ได้คือเดียว
ชั้นสองวันนี้เอาเอาเอาชุมก็ตัวนี้หน่อยนึง
เออ
อืม
สูงกว่านี้หน่อยนึง
นี่ยังมาจังไหมเออ
เป็นละ ห้องนี่แล้วก็เอาช้างมาห่อมันมาดิ
หึ
กระถางกระถางมีนี่บ่มาห่อมาเป็น
นี่ดิ
ยาวเป็น
อิฟอิฟตัวนี้เด้ไม่ได้ใส่ เสียง
มันจิไปชูโพดบ่
ปิดลงนู้
เห็นแล้วนะ หลานชายเห็น หลานชายบอก มองขึ้นไปเห็นอะไรส้มๆนะคะ
หกนี่
มันคือส้มเขียวหวานนะคะ เอฟ ซี
อ๋อคือชมเขียวหวานได้มองกินเพิ่นก็ยากไปได้
นี่ เอาลองมึงดู ลองแกะซิมึงดู
ลองแกะชิม อืมมันก็บ่ได้ล้าง
ลองดูนะ ส้มเขียวหวานนี่คือ มันได้กินทุกปีนะ แต่ดูมัน
อืม
ลูกมันเล็ก
ตุ้มเล็ก
อืม
อืมหอมใช่ปะ
หอม
หวานตา หวานป่ะ
หวานดีนะ
เอา
อ้าว
จริงเหรอ
หาตัวอีกแล้วหาตัวอีก
พึ่ง
มันกี่ตัวหรือเปล่าวะว่ากี่เห็นหน้าตาจริง
เอามาเลยไปเชื่อกินดีก็ได้
หวานจริง
พึ่งไหน ถ้าเม็ดเจอไม่ค่อยจะได้
มันขึ้นเป็นหวานหวานอยู่มันหอมมันน่าจะงอมแล้วพี่
เออสุกงอมแล้วหรือเปล่า
มีรสชาติหวานอมขมนะประมาณ
อ๋อหวานอมขมมันมันไม่สมบูรณ์ไม่ได้ใส่ปุ๋ย
เอาได้นะ
ค่ะสำหรับขั้นตอนนี้ก็จะเป็นการเตรียมดินนะคะ เพื่อที่จะปลูกผักกัน นี่ เตรียมดิน
อะไรอยู่บ่
ไอ้สักสองสามคู่อะ
อืมแม่นเกือบเข้าตาเนาะ ป้า
ไหนไหน
พอด้าน จริงจัง
จริงจัง อันนี้เราจะเอาเขาเรียกว่าดินที่
แกเผา
เผาเฟือง เออแกเผา เฟืองเผา มารองพื้นนะคะ รองพื้นก่อน แล้วค่อยเอาดินที่เรา ไปเอามาจากคอกวัวใส่อีกทีหนึ่ง ค่ะ ตอนนี้เราก็เตรียมดินเป็นที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ดินเตรียมของเรา เราก็จะปลูกแค่นี้ก่อนนะคะ เอฟ ซี ไม่ปลูกเยอะเนาะ แล้วก็ชั้นบนเดี๋ยวคิดดูอีกทีว่าเราจะปลูกอะไรบ้าง
ตอนนี้ยังไม่มีกระถาง
อืม
แต่ต้องเอากระถางมาเพิ่มกระถางนี่แบบ
สูงสูงหน่อย
สูงหรือว่ายาวๆก็ได้นะเป็นสี่เหลี่ยมยาวๆอ่ะ
อืมอืม เออใช่ มันมีใน ดี ไอ วาย มันมี ดี ไอ วาย อืม อ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปดูเนาะ ไปเผลอ
เขาก็มา ขึ้นหอดหลานนะ โอ้ยแห้
โอ
แห้วดำมาเมียวอ่อนเลยเนาะ
มันยังอะออมใหญ่เหี่ยวดำนั่น
โบ
เออ
งานใหญ่ๆแห้วดำกับใหญ่ๆแห้วฝามันสวยนะ
เนี่ยมันดำละเดชัน
น่ารักคำสาวเอะอ่ะ
นาเดนะเมื่อเละไปโรงเรียนแล้ว
เออ
เมื่อไปโรงเรียนแล้วยังละมา
เมื่อมึงนี้เนาะ
เออ
ว้า อันนั้นลาม
ไปเหรอ
ลุงดุนว่าโอ้ยอย่าไม่ได้ค่อยอย่างนี้ได้แล้ว แพงลูกห้ามการแพงหลานห้ามมะพร้าวอันโบราณว่าแม่งความ
เออ เออ
คนมันเราของบักจิ้งของอีจิ้มเนี่ยไม่จีจะเผลอลูกเจ้าปงเอาปงเอาหายมามันบอก
เออ เออ มาดินบ่มาหายังดิน
อืม มาดิ้นมาบอกอีลาบอกแล้ว
บ่
อืม
มันเมื่อไปโรงเรียนแล้วอีลาน่ะ
อืมอืมอืมจ้าทุก
อืม
ดูยังถือมันแล้ว
อยู่ลงคอยอยู่นะคอยเลี้ยงเอา
อืมเลี้ยงเอา เอาลูกห้องหลานโอ้ยหลานนะ
อืม งั้น ไปห้าคนจ้ะ
ว่าแล้ว
ผักเน่าเยอะ
อืมเก็บผักเน่าใส่ปลาแห้ง อืมไปคำโต้ยลงมาเก็บ ให้คุณยาย
นี่เฮามี
ข้างล่าง
นี่เฮามีบ่
ไม่มันลิดเอาเลยมันมันเด็ดเอาเลยนะมัน
ครับ
อืม
ก็ งามแต่ผมละ
อืมแต่งผมพร้อมพูดนะพูดนะ
ผมพร้อมแต่น้อย
โอ้ยคุณจัน
มันต้องมีละสายตา
<laughs> เก็บชะอมให้คุณยายนะคะไปแกง แกงใส่ปลา
มันยังเล็กอยู่ครับอมก็ยังโตเต็มที่
อืม
โอเคมันเต็ม นะ อืม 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 นี่ครับ
นี่นะคะเราได้อันดับแรกเราต้องปลูกหอมก่อน ปลูกหอมปลูกหอม
นี่
หลานชายว่าจำจำมันลงไปเลย บ่ยากบ่ยากเหมือนว่าจำลงไปเลย
ถ้าค่อยพูดใช้คนนะมันจะเกิดได้
บ่โอ้ปลูกใส่ขวดน้ำอีก
ถ้า ถ้ามันมีทันใหญ่
หอมตัวนี้
เกิดอยู่มีทันใหญ่
อันอันนี้เป็นพวกแบบผักแปลงเนี่ยแบบพวกผักบุ้งพวกสลัด
นะ
หอม พอละมั้งเฮ้ย พอละบ่
ไม่ได้หลายแล้วว่า
ต้องไปกินอยู่บ่
บ่ อันมีเฮ้ยอันนี้เด้ มันปลูกเครือเดียวได้บ่ตัวนี้ได้ซะ
เอาเลย
นี่คำตัวตัวนี้
ที่นานนึงเจ๊
อีนานนึง
อะไร
ผักหอม